หลายท่านนะฮะคงจะเคยขับรถแล้วติดไฟแดงแล้วจะเห็นนาฬิกาที่ตั้งแต่ เก้าสิบ แปดสิบเก้า แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด จนถึงศูนย์แล้วเราค่อยไฟเขียวแล้วออก รู้ไหมครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สอนเราบางอย่าง อย่างที่บอกครับไปเกริ่นนำแล้วครับว่าไฟแดงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเขาบอกว่าถ้าเราไม่รู้เลยว่าเราติดไฟแดงเท่าไหร่เนี่ยเราจะร้อนรนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้เวลา แต่ถ้ามีเวลาให้เห็นครับ เรามี เก้าสิบ วิ เราจะอดทนรอคอยได้ใน เก้าสิบ วินั้นนะครับ ซึ่งนักกีฬาหลักการเดียวกันครับ ถ้านักกีฬารู้ว่าต้องแข่งอะไร รู้ต้องอดทนเท่าไหร่ เป็นอย่างไร นักกีฬาเขาจะพร้อมที่จะมุมานะมุ่งมั่นอดทนในการฝึกซ้อมเพื่อจะไปแข่งให้ได้ หลักการเดียวกันครับนะฮะ แต่ถ้านักกีฬาไม่รู้ล่ะครับ นั่นคือสิ่งที่ทำให้นักกีฬาสงสัยคลุมเครือกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเจอนะครับ และสิ่งสำคัญกว่านั้น <coughs> เขาบอกงี้ฮะ คนเราเนี่ยกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้า เพราะกลัวสิ่งที่ไม่รู้ครับว่ามันต้องรอคอยเท่าไหร่ รอนานเท่าไหร่ รอยังไงแล้วจะเจออะไร เขาจะกลัวถูกไหมฮะ ซึ่งประเทศไทยนะครับ โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือเรามีซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้เองนะครับ เป็นแหล่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอดทนรอคอยได้มากขึ้นนะครับ สมมุตินะฮะเขาบอกท่านว่าในปีนี้ท่านดวงไม่ดีเลยนะครับ แข่งไปก็ไม่ค่อยชนะหรอกครับ ดวงไม่ดีเลยราหูเข้านะฮะ เชื่อไหมฮะ ท่านก็ไปทำซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะ ศาลเจ้า วัด หลวงพ่อ สิ่งต่างนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ครับ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้นะครับ เป็นตัวทำให้เราเกิดเขาเรียกว่า mental energy ครับ เมื่อเรารู้สึกมีคนทักหรือรู้สึกดวงไม่ดีนะฮะ มันกังวลถูกไหมฮะ พอกังวลเสร็จปุ๊บเราไม่รู้ว่าเราต้องดวงไม่ดีถึงเมื่อไหร่ แต่ถ้าเขาบอกว่าดวงไม่ดีปุ๊บระยะขนาดนี้เนี่ยเราได้ และสำคัญสิ่งที่เราให้อดทนอยู่กับกับสิ่งนั้นได้ตรงนี้เองครับ คือ soft power ที่เราอยู่ตรงนั้น และทำให้เรามี mental energy นะครับ ดังนั้นตรงนี้เองครับ เป็นหลักการที่เราพบได้จากทั่วๆไปและนำไปสู่กีฬาได้ ดังนั้นนักกีฬาส่วนใหญ่เขาจึงไปทำบุญนะครับ ไปหา soft power เพื่อที่จะให้ให้มี mental energy ในการที่จะสู้ได้และแข่งขันได้ในแมตช์ต่อๆไปนะครับผม